ยกมือกราบลงวันทาผู้ชมที่มาให้ความ
เสียงปรบมือดังๆครับผู้ชมที่เคารพรัก
เมื่อยามที่ถึงเวลาจะถูกเทมาตรงหน้าเวทีเป็น ไม่มาที่ไหน เป็นกำลังใจสาวลพบุรี ตอนนี้ทุกที่ รักกันเหมือน ทั้งหาพูดคุยยังรักน้องปุยกันดี สวัสดีทุกท่านเลยนะคะชาวจังหวัดนครปฐมนะคะ จุดธูปจุดเทียนบูชานั่งลงตรงหน้าพ่อปู่ฤาษี การงานขอให้เจริญอีกทั้งการเงินขอให้มั่งมี แฟนคลับก็ยังมา ให้ความศรัทธาเมตตาปราณี แสดงทุกที่ ผู้ชมถูกใจทุกที่คณะน้องสันในเรื่องผลงานการันตี จุดธูปจุดเทียนบูชา นั่งลงตรงหน้าพ่อปู่ฤาษี การงานขอให้เจริญอีกทั้งการเงินขอให้มั่งมี แฟนคลับก็ยังมา ให้ความศรัทธาเมตตาปราณี แสดงทุกที่ ผู้ชมถูกใจทุกที่ คณะน้องสัน ในเรื่องผลงานการันตี วันนี้มีเพื่อนเยอะวันนี้เพื่อนมาเยอะเลยนะ ตำบล ชนบท ยังมีสาวโสดสดใส เพราะเกิด มาไกล เมืองกรุง ฐานะ ไม่สูง สวยสม เพราะเกิดมา ไกล บางกอก อยู่แต่ บ้านนอก ท้องนา
ลิเกสมบูรณ์
สาวจึงไม่กล้า อวดก็ ไม่ชอบเดินโชว์อวดชม ไม่กล้า นั่ง รถทดลอง เพราะยัง ไม่คล่อง สังคม
ความจริงอ่ะไม่น่าชวนไม่ติดมากเลยเนาะ เมื่อก่อนใส่ชุด ราคาเป็นแสน
ทำไมเหรอพี่
เมื่อก่อนสวมแหวนราคาเป็นล้าน แม้แต่เวลาผู้เชี่ยวชาญ ยังมายืมฉันกันเฉยๆเดี๋ยวนี้แต่งชุดธรรมดาธรรมดา
ทำไม
พอขายยัดหาหมดเลย
นี่จะไปพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกเขาเรียกว่าขายของเก่าแล้วก็ตัดชุดใหม่
ใช่แต่เข้าใจเนาะ
เข้าใจสิ ชีวิตของฉันมาทิน อยู่ในหมู่บ้านกงกระเรียง พี่ฉันขอบคุณพี่มากเลยนะ
จ้า
ตั้งแต่ที่สิ้นพ่อและแม่ไป ฉันก็มีพี่นี่แหละที่คอยดูแลฉัน พี่
ไม่รู้ลิเกรู้เรื่องป้าดูเปลี่ยนชุดที่สองแล้วนะ
ทำไมหรอแต่ว่า
ทำไมวันนี้ลมแรงเหลือเกินเฮ้ยมาหาแฟนนี่แหละชิบะ
วันนี้ บอก
นี่เจอยังเราเจอ
ไม่ได้มีฉันแค่แอบชอบผู้ชายคนนึงแต่ว่าฉันไม่กล้าบอกพี่หรอก
แม่คุณแม่คุณ
ตายแล้วเสียงใครเรียกอ่ะ เสียงใคร
เสียงหมามาข้างนอกเนี่ย
เดี๋ยวพี่ออกไปดูกันนะ
จ้ะ
แม่วันนี้มีนางขนย้อยมานั่งด้วย
เฮ้ยเขาเรียกขนนก
ขนนกเหรอ
ขนนกขนนก
อย่าว่าลูกน้องกูนะ
เอ้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
สวยมากเหลือเกิน
ตายแล้วสวยมานานแล้วจ้า
แขวนนะแข
แฟนกันนะเออชอบเปล่า
มึงคิดดีแล้วเหรอ
เอ้า
ไม่ดีไม่ได้แสดงว่ามึงจะคิดอะไรเนี่ย
รุ่น เอ้า
แล้วมึงจะมาเดือนกูป่ะ
รุ่นไม่จุกเนี่ยดีสบาย
ทำไม
สาวๆเนี่ยนะผมไม่ค่อยชอบหรอก
ทำไมหรอ
ผมชอบรุ่นไม่จุกเนี่ย
หรอ